ครับมาช่วงเรารักในหลวงครับคุณผู้ฟังครับ นับตั้งแต่ปี 2493 หลังจากพระราชพิธีบรมราชาภิเษกแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงบำเพ็ญทานบารมีมากมาย จนเหลือที่จะพรรณนาได้สุดสิ้น ครบถ้วนทั้งสองประการ คือธรรมทาน ซึ่งถือเป็นทานอันเลิศทางพระพุทธศาสนา สามารถแก้ความทุกข์ยากขาดแคลนทางจิตใจ ทำให้เป็นสุขและตั้งอยู่ในความดี โดยได้พระราชทานพระบรมราโชวาทแฝงด้วยคติธรรม เป็นเรื่องเตือนใจในเรื่องต่างๆแก่พระสกนิกรตามสถานะ และวาระโอวาทอยู่เสมอ ในท้องถิ่นที่ต้องการความรู้ ได้พระราชทานความรู้และตรัสแนะนำในสิ่งอันจะทำประโยชน์มาให้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ที่จะทรงช่วยดับทุกข์ ความเดือดร้อนในจิตใจของประชาชนทั้งมวล นอกจากธรรมทานแล้วอามิสทานหรือวัตถุทาน ก็ทรงมีพระเมตตาคุณ ในพระราชหฤทัยเป็นล้นพ้น ได้พระราชทานพระราชทรัพย์และ วัตถุสิ่งของต่างๆเพื่อแก้ความทุกข์ยากขาดแคลนทางกายให้แก่พระสงฆ์นิกรเสมอมา ในการบำเพ็ญทานบารมีนี้ได้ทรงบำเพ็ญตามที่พระพุทธเจ้าตรัส ทุกประการ คือทรงบำเพ็ญครบถ้วนตามคุณสมบัติของทาน3ประการ ได้แก่คุณสมบัติของทานประการที่1คือการพระราชทานให้แก่บุคคลที่สมควรได้รับการอนุเคราะห์โดยมิได้ทรงเลือกเชื้อชาติศาสนา คุณสมบัติของทานประการที่2ก็คือ ถึงพร้อมด้วยเจตนาโดยทรงมีพระเมตตาคุณเปี่ยมล้นในพระราชหฤทัย ทั้งก่อนพระราชทานขณะพระราชทานและหลังการพระราชทานแล้ว คุณสมบัติประการที่3คือวัตถุที่พระราชทานนั้น ล้วนเป็นประโยชน์แก่ราษฎรผู้รับพระราชทาน ให้พ้นจากการ ขาดแคลนได้อย่างไม่มีข้อสงสัย นอกจากนี้ยังทรงบำเพ็ญทานให้เป็นบุญตามที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้ คือบำเพ็ญให้เป็นเครื่องชำระกิเลสอันมีความละโมบเป็นต้น ตัวอย่างเช่นสวนหลวงร.9 ซึ่งชาวไทยร่วมใจกันสร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นราชสักการะ ก็มิได้ทรงสงวนไว้สำหรับพระองค์ แต่ได้พระราชทานให้เป็นสาธารณสถานเพื่อ ประโยชน์สุขแก่ปวงชนชาวไทยทั้งมวล ส่วนโครงการหลวงโครงการพระราชดำริต่างๆ ที่มีอยู่นับพันโครงการทั่วประเทศรวมทั้งศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งโปรด ให้ตั้งขึ้นในภาคต่างๆ เพื่อศึกษาพื้นที่และวิจัยปรับปรุงพันธุ์พืชผลให้เหมาะแก่ท้องถิ่น อันเป็นการแก้ไขต้นเหตุแห่งปัญหาเพื่อพัฒนาประเทศให้ได้ผลนั้น จัดเป็นการบำเพ็ญทานให้เป็นกุศล คือเป็นกิจของคนดีคนมีปัญญา ถูกกาลสมัยเหมาะแก่ความต้องการของผู้รับ ไม่ทำให้พระองค์หรือผู้ใดเดือดร้อน การบำเพ็ญทานให้เป็นกุศลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึง ยังผลให้ไพร่ฟ้าหน้าใสได้โดยทั่วหน้ากัน